สองสามราตรีที่ผ่านไม่มีเหตุการณ์อันใดให้กังวล จิตระงับไม่สับสน ชื่นกมลเพราะเงียบสงัด ไม่มีอึดอัด ขัดมองใดๆ พอลุล่วงหลายราตรี ก็เริ่มจะมี อาการปวดท้องมากล่ำกลายก่อนนั้นก็เคยเป็นเป็นหายหาย โรคเก่าแทรกซ้ำประจำกายนั้นได้กำเริบรุนแรง เวลามีโยมขึ้นไปหา ท่านพาโยมหารากไม้มาแบ่ง ต้มฉันไปจนเหนื่อยแรงโรคกำแดงกระพือดื้อยา ถ่ายเป็นเลือดสดสด ฉันอะไรถ่ายสิ่งนั้นทั้งหมดออกมา หรือว่าเรา จะมรณา เป็นองค์ที่ห้า อยู่ในธรรมนี้ ถ้าหากจะตายจะเสียได้ทำไมเล่าชีวิตต้องรู้เท่าทันธาตุขันธ์นี้ ล้วนแต่มีอนิจจังทั้งหมด เลยตั้งสติลงแน่นหนา อันอยู่ยางนี่หนอของด ใช้แต่ธรรมะโอสถ ตามพุทธพจน์แห่งองค์พระสัมมา ตกลงปลงใจจะเป็นหรือตายก็ปล่อยวางไม่หวั่นไหวในมรณังยึดทางพระธรรม นำหน้า พอพลบคำเริ่มทำสมาธิภาวนาโดยไม่คำนึงถึงโรคาที่เบียนกายากวนอยู่ภายใน สติปัญญาศรัทธาความเพียรมั่นไม่หวั่นไหวแยกแยะธาตุขันธ์ออกไปทั้งส่วนรูปกายเวทนาสัญญา ทั้งส่วนสังขารตัวปรุงแต่งต่างๆนานาขุดค้นคลี่คลายใช้ปัญญาทบทวนไปมาโดยไม่หยุดยั้ง ตั้งแต่พลบค่ำจนเที่ยงคืนรู้แจ้งทั่วสารพางโรคในท้องที่ขนองบาคลัง ก็หยุดยั้งหายลงไปทันที โรคก็ดับทุกข์ก็สูญใจว่าวุ่นหยุดวิ่งนิ่งทั้งราตรี ได้สมาธิอย่างดีสงบลงถึงที่ไม่มีโยกคลอน พอจิตรวมสงบลงจนถึงที่สุดแล้ว จึงถอนออกมาขั้นอุปจารสมาธิ จิตของท่านส่องสว่างไสวออกไปนอกกาย ก็ปรากฏเห็นบุรุษผู้หนึ่งมีร่างใหญ่ดำและสูงราวสิบเมตร ถือกระบองเหล็กใหญ่เท่าขา ยาวในราวสองวา เดินเข้ามาหาและบอกกับท่านว่า
เราจะทุบตีท่านให้จมลงไปในดิน ถ้าไม่หนีจะฆ่าให้ตายในบัดเดี๋ยวนี้ ท่านรู้ไหมว่า ตะบองเหล็กของเรานี้ ตีช้างสารใหญ่ตัวหนึ่งเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ช้างใหญ่ที่ว่านั้น ต้องจมลงไปในดินมิดเลยโดยไม่ต้องตีซ้ำอีก
ท่านจึงกำหนดจิตถามผีร่างยักษ์นั้นว่า
จะมาตีมาฆ่าอาตมาทำไม อาตมามีความผิดอะไรบ้างถึงจะต้องถูกตีถูกฆ่าเล่า การมาอยู่ที่นี่ มิได้มากดขี่ข่มเหงหรือเบียดเบียนใครให้เดือดร้อนพอถูกใส่กรรมทำโทษ ถึงขนาดต้องตีต้องฆ่าให้ถึงตายเช่นนี้
เราเป็นผู้มีอำนาจรักษาภูเขาลูกนี้อยู่นานแล้ว ไม่ยอมให้ใครมาอยู่ครองอำนาจเหนือตนไปได้ เราต้องปราบปราม และกำจัดทันที
ก็อาตมามิได้มาครองอำนาจบนหัวใจของใคร นอกไปจากมาปฏิบัติบำเพ็ญศีลธรรมอันดีงาม เพื่อครองอำนาจเหนือกิเลสและบาปกรรมบนหัวใจของตนเท่านั้น จึงไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่ท่านจะมาเบียดเบียนและทำลายคนเช่นอาตมาซึ่งเป็นนักบวชทรงศีล และเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าผู้มีใจอันบริสุทธิ์ และมีอำนาจในทางเมตตาครอบไตรโลกธาตุนี้โดยไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน ถ้าท่านมีอำนาจเก่งจริงแล้ว ท่านมีอำนาจเหนือกรรมเหนือธรรมหรือเปล่า
เปล่า
พระพุทธเจ้าท่านเก่งกล้าสามารถปราบกิเลสตัวที่คอยอวดอำนาจว่าตัวดีตัวเก่งอยู่ภายใน ที่คิดอยากตีอยากฆ่าคนอื่นสัตว์อื่นให้หมดสิ้นไปจากใจ ส่วนท่านที่ว่าเก่งนั้น ได้คิดปราบกิเลสตัวดังกล่าวให้หมดสิ้นไปบ้างหรือยัง
ยังเลยท่าน
ถ้าเช่นนั้น ท่านก็มีอำนาจไปในทางทำตนให้เป็นคนมืดหนาป่าเถื่อนตั้งหาก แต่ไม่มีอำนาจปราบความชั่วโฉดของตัวเองที่กำลังแผลงฤทธิ์แก่ผู้อื่นโดยไม่รู้สึกตัว เพราะท่านกำลังหลงอำนาจ อำนาจอันใดบ้างที่ท่านว่ามีอยู่ในตัวท่าน อำนาจนั้นจะสามารถต้านทานบาปกรรมอันหนักที่ท่านกำลังจะก่อขึ้นเผาผลาญตัวเองอยู่เวลานี้ได้หรือไม่ ถ้าท่านมีอำนาจและมีฤทธิ์เหนือกรรมเหนือธรรมแล้ว ท่านก็ทุบตีหรือฆ่าอาตมาได้เลย สำหรับอาตมาเองไม่กลัวความตาย แม้ท่านไม่ฆ่า อาตมาก็จะต้องตายอยู่โดยดี เพราะโลกนี้เป็นที่อยู่ของมวลสัตว์ผู้เกิดแล้วต้องตายทั่วหน้ากัน แม้ตัวท่านเอง ที่กำลังอวดตัวว่าเก่งในความมีอำนาจ จนกลายเป็นผู้มืดบอดอยู่ในขณะนี้ แต่ท่านก็มิได้เก่งไปกว่าความตายและกฎแห่งกรรมที่ครอบงำสัตว์โลกไปได้เลย